เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอคือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกอย่างเพียงเพื่อเธอในฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอส่งตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอ ที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนา
ขอเชิญดื่มให้ ผู้มีเกียรติ <laughs> ดื่มให้คู่บ่าวสาวทั้งคู่นะครับ
ฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
โอเคนะครับก่อนอื่นผมขอขอบคุณแขกที่มาในงานลูกสาวผมกับลูกเขยผมนะครับ พ่อแม่ จะมีความสุขต่อเมื่อลูกได้ขึ้นฝั่ง ความสุขของลูกอ่ะ ความสุขของพ่อแม่ ครั้งนี้เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของผมครับ และต่อไปผมก็ อยากให้ลูก มีความสุขมากกว่านี้โดยที่ว่า ให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วด้วยลำแข้งเขาเพราะว่าชีวิตผมเองผมก็เริ่มต้นจากที่ว่า ไม่มีอะไรเลยจนทุกวันนี้ก็พอจะให้ลูกได้ทุกอย่างเท่าที่หาได้ และต่อไปก็คงอยากให้ลูก ทำในสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับชีวิตและครอบครัว ทุกคนต้องพึ่งพาตนเองให้มากที่สุด ไม่มีสิ่งใดที่พ่อแม่จะหาให้ลูกไม่ได้นะครับถ้าเราพยายามขอขอบคุณมากครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวขอบคุณแขกๆทุกท่านนะคะ ก็ไม่มีอะไรพูดเป็นแม่ก็อยากให้ลูกมีความสุขค่ะ ขอให้เขารักกันนานๆและอยู่กันนานๆมีอะไรก็อภัยให้กันนะคะ หนักนิดนึงผัวก็แบกไป หนักเยอะหน่อยผัวก็แบกไป เป็นเมียก็ยืนสวยๆก็พอละค่ะอย่าไปทำอะไรที่มันหนักๆมันจะเหนื่อยละค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็สาวเลยว่ารู้จักกันได้ยังไงเจอกันที่ไหนคะ
อ๋อ ก็รู้จักได้เพราะว่าผมทำงานอยู่แถวที่เจ้าสาวเขา อะไรนะเรียกว่าทำงานอยู่ตรงออฟฟิศแถวนั้นพอดีครับ แล้วเราก็เป็นไปรษณีย์นะสโลแกนของเราก็ว่าไงครับรู้จริงรู้ใจ รู้ยันบ้านเลยครับ มันก็เป็นตามสโลแกนนะครับผม ก็เลย ได้คบหากันแล้วก็รู้จักกัน
แล้วก็เขาก็เป็นคนที่ ซื่อสัตย์กับเราอะค่ะ ไม่เคยจะ
ตื้นตันจนพู
ไม่ออกไปแล้วค่ะเจ้าสาว
ก็ไม่เคยที่ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะณตอนนี้ค่ะ
เจ้าบ่าวมีอะไรอยากจะบอกเจ้าสาวไหมคะ
ก็ขอบคุณนะที่ไว้ใจและเชื่อใจกันแล้วก็ รักกันมานานขนาดนี้
ไม่ออกเลยเจ้าสาวนะคะมีอะไรอยากจะบอกเจ้าบ่าวไหมคะ
ก็ขอให้รักเราไปนานๆรักแล้วก็ดูแลกันไป เจอเรื่องอะไรก็ขอให้ผ่านไปได้ตลอดค่ะ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เธอ คือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกอย่างเพียงเพื่อเธอ ในฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอส่ง ตา ฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหั วใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว